ข้อร้องเรียนเหล่านี้เนี่ยก็เกิดขึ้นในจำนวนมากนะครับ ดูจาก คำร้องเรียนเหล่านี้แล้วนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งก็พยายามไปสำรวจดูว่า เรื่องที่คล้ายๆกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยมีกี่เรื่องนะครับ ปรากฏว่ามีหลายสิบเรื่องแล้วก็การที่จะไปตรวจสอบแต่ละเรื่องเนี่ยมันต้องกินเวลานานมาก และหลายๆเรื่องเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ค้างเก่ามานาน ทีมงานของสำนักงานเนี่ยก็พยายามหาวิธีการแก้ไขปัญหา โดยการเอาเนี่ยจำนวน คำร้องที่คล้ายๆกันเนี่ย ศึกษาบางเรื่องตรวจสอบได้นิดหน่อยก็ตรวจสอบไปแล้วก็หาทางแก้ไขปัญหาข้อเสนอแนะนะครับ ก็ทำเรื่องนี้เนี่ยจนกระทั่งเนี่ยนะครับ มาได้ระยะหนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงที่กำลังจะเสร็จนะฮะ เราพร้อมที่จะมีรายงานผลการตรวจสอบและก็ข้อเสนอแนะออกไปนะครับ ก็ปรากฏว่า เป็นช่วงที่ รัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยออกมาใช้บังคับ เมื่อวันที่ หก เมษายน พอรัฐธรรมนูญใหม่ออกมาใช้บังคับเนี่ย ไม่กี่วันเนี่ยนะครับหกจาก หก เมษายนเนี่ยนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนข้อเสนอแนะนะครับ ของเราผ่านที่ประชุมคณะกรรมการสิทธิเรียบร้อยนะครับ เลยเป็นข้อเสนอแนะที่ประเดิมรัฐธรรมนูญใหม่ แล้วก็เลยก็เลยศึกษาหลายแง่มุมแล้วก็หาทาง ให้ข้อเสนอแนะหลายอย่างนะครับ ในการแก้ไขปัญหาที่โดยหลักการแล้วเนี่ยเราเรามีความเห็นว่า คนกับป่าเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันครับ แต่ว่าอยู่ร่วมกันในลักษณะที่ไม่เข้าไปทำลายป่า เพราะว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐเองเนี่ยมีจำนวนจำกัด ถ้าไม่ให้ประชาชนเนี่ยนะครับ เข้าไปเนี่ยนะครับช่วยดูแลป่า ในขณะเดียวกันก็ใช้ประโยชน์จากป่าได้บ้างนะครับแต่ไม่มีการทำลายป่า มีแต่จะสร้างป่าให้มากขึ้นไป มันก็น่าจะเป็นช่องทางที่แก้ไขปัญหาได้นะครับ อันนี้เป็นปัญหาหลักๆนอกจากนั้นก็ยังมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาในส่วนอื่นๆต่อไปนะครับเช่นว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการพิสูจน์ว่า ที่ดินของรัฐ กับที่ดินของประชาชนเนี่ย มันทับซ้อนกันหรือไม่ นั่นก็คือว่ามันต้องมีเครื่องมือในการพิสูจน์ว่าแนวเขตที่ดินของรัฐกับประชาชน มันใช่ทับซ้อนกันไหมหรือว่า มันไม่ได้ทับซ้อนกันเลย ถ้าเราใช้เครื่องมือเนี่ยในการตรวจสอบได้ แม่นยำขึ้น ปัญหาข้อพิพาทเหล่านี้ก็น้อยลงหรือไม่มีเลยรวมทั้งเนี่ยนะครับเราควรจะต้อง แก้ไขกฎหมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายระดับพระราชบัญญัติจะต้องเป็นกฎหมายที่เข้าสู่การพิจารณาของ รัฐสภา หรือว่าเป็นกฎหมายลูกที่เป็นแค่ขั้นออกนะครับกฎกระทรวงประกาศกระทรวงในเหล่านี้นะครับ มันก็แก้ไขง่ายหน่อยครับแล้วก็เสนอแนะไปแล้วก็รวมทั้งเรื่องอื่นๆนะครับ มันมันมีปัญหาเรื่องที่ดินที่มันอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติหรือว่าอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติหรือไม่ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีกฎหมายควบคุมไว้ต่างหากนะครับมีการเสนอไปยังยืดยาวนะครับ ไปยังรัฐบาลเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปยังทางรัฐสภาด้วยในที่สุดเนี่ยก็มีการประกาศใช้บังคับโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษา ก่อให้เกิดกฎหมายฉบับใหม่ซึ่งยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็คือพระราชบัญญัติป่าชุมชน ซึ่งได้ รวบรวมปัญหาเรื่องป่าชุมชนเนี่ยให้มันอยู่ในกฎหมายฉบับเดียวกัน แล้วก็หาวิธีการที่จะ ให้แก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับ กฎหมายอีกฉบับหนึ่งนะที่ทางสภาได้ออกมาเนี่ยก็คือพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยครับ ซึ่งก็ได้ประกาศใน ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ แต่ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ย ในตัวกฎหมายก็เขียนไว้ว่านะครับ จะให้มีผลใช้บังคับเนี่ยนะ เมื่อพ้นหนึ่งร้อยเนี่ยครับแปดสิบวันนะก็จะเป็นประมาณวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กฎหมายฉบับนี้จึงจะมีผลใช้บังคับเต็มรูปแบบนะฮะ ซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะต้องไป หาทางเนี่ยออกกฎหมายลูกเพื่อจะรองรับนะ กฎหมายใหม่นี้นะครับ ที่มีประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งก็คือว่า เมื่อกฎหมายออกมาใช้บังคับแล้วเนี่ยนะครับประชาชนเนี่ย จะไปหาประโยชน์นะครับยังเปิดโอกาสที่จะให้ประชาชนเข้าไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ของของป่าแต่ก็มีสาระสำคัญว่าจะไปทำลายป่าไม่ได้เพราะนั้นเนี่ยนะ ก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยเมื่อกฎหมายได้ใช้เต็มที่แล้ว และประชาชนและเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องได้เข้าใจปัญหานี้เหล่านี้แล้วเนี่ย การบุกรุกทำลายป่าก็จะน้อยลงนะครับ การใช้ประโยชน์จากประชาชนโดยนายทุนเนี่ย ก็จะต้องลดน้อยลงไม่เช่นนั้นเนี่ยนะ ที่ดินเป็นทรัพยากรที่มีจำกัดนะมันไม่งอกขึ้นตามจำนวนคน